ครับท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสรวุฒิ เนื่องจำนงค์ครับ ประธานกรรมาธิการครับ ผมเองต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานสภาผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับคือท่านอดิศรท่านเกชาท่านนายแพทย์เชิดชัยแล้วก็ท่านจุตินะครับว่าผมเองกรรมาธิการเองเนี่ยก็มีความคิดใกล้เคียงกับพวกท่านนะครับว่าประเด็นที่ท่านพูดถึงโดยเฉพาะท่านอดิศรกับท่านจุติเนี่ยท่านอดิศรมีคำถามหนึ่งซึ่งท่านเข้าใจมากๆว่าโอเคมันหายากครับ คนที่จะมาทำงานเฉพาะตรงนี้เพราะส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่อาจารย์สุเมธได้กรุณาให้ข้อมูลแล้วนะครับว่าเป็นกรรมการเชิงเทคนิคครับไม่ได้มีอำนาจที่จะไปให้คุณให้โทษอะไรในกรณีปกติมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการร้องขอแล้วมีอุบัติเหตุอุบัติการที่จำเป็นต้องสอบสวนแล้วใช้ความชำนาญเฉพาะด้านที่ท่านมีอยู่นะครับในกรณีของท่านจุติผมเห็นด้วยกับท่านมากๆครับว่าประเทศหรือว่าสิ่งใดๆก็ตามเนี่ยไม่ควรมีการยึดติดกับตัวบุคคล แต่การสร้างระบบที่ดีต่างหากที่จะเป็นตัวทำให้มันยั่งยืนแต่เราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย สิ่งที่เป็นรูปธรรมเลยผมยกตัวอย่างเมื่อสักประมาณ เกือบปีที่แล้ว มีอุบัติเหตุคือ launcher นะครับหรือตัวที่นำ โครงสร้างที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นไปบนถนนสูงที่พระรามสองเกิดอุบัติเหตุเนี่ย จะเห็นว่าผู้รับเหมานะครับที่เป็นผู้รับจ้างเนี่ย รวมทั้งกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมเนี่ย เราได้มีการขอร้องร้องขอ ทุกๆอย่าง ให้ พี่น้องประชาชนมีผลกระทบน้อยที่สุด แล้วก็ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเพราะว่าบางทีโครงสร้างที่บิดงอลงมาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะเรียนรู้ในตำราหรือเราสามารถใช้เหตุผลปกติในการทำได้ เพราะว่าโครงสร้างมันบิดเบี้ยวเสียรูปเสียกำลังดังนั้นคนที่มีความชำนาญประสบการณ์มากๆเนี่ยหายากจริงๆครับ แล้วคนที่ตัดสินใจอาจจะมีคนกล้าหาญนะครับว่าอาสาตัวเป็นคนแนะนำว่าทำแบบนั้นสิทำแบบนี้สิ แค่นี้ก็พอแล้ว คนที่ปฏิบัติงานร่วมกันไม่มีใคร มั่นใจหรอกครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นท่านรองศาสตราจารย์ดร.อเนกมาเนี่ย ทุกคนที่เป็นวงการก่อสร้างเกิดอุบัติเหตุปุ๊บนึกถึงท่าน แล้วก็ความรู้ความชำนาญอย่างนี้เนี่ยนานๆมีทีนะครับแล้วผมก็ยอมรับเหมือนที่ท่านจุติกับท่านอดิศรและท่านอื่นได้พูดถึงครับว่าเราควรสร้างระบบให้ดีแต่ว่าอย่างหนึ่งนะครับว่า เราเองเนี่ยพอมาเป็นที่ปรึกษาคนที่เชิญมาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยไม่เหมือนกับการเป็นกรรมการครับ ความรู้สึกของท่านมารยาทในการร่วมประชุม ความเอาใจใส่ หรือสิ่งต่างๆที่เป็นพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยมันไม่เต็มที่ครับ ดังนั้นกรรมการทุกคนพิจารณารอบคอบแล้วครับว่าตรงนี้เนี่ย แม้จะไม่ได้เป็นไปตามเหตุผลที่ท่านอดิศรกับท่านจุติท่านเชิดชัยท่านเกชาพูดเนี่ยแต่เราพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วครับว่าเมื่อมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น เราก็ป้องกันสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ให้เกิดความมั่นใจต่อหน่วยงานที่ปฏิบัติแล้วก็ทุกคนในประเทศว่าเราจะได้รับข้อมูลที่โปร่งใส แล้วก็ตรวจสอบได้แล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับกราบเรียนท่านประธานครับ